มา ใครแชร์แล้วพิมพ์3ตัวตรงมานะคะอยากได้เลขธูปก่อนใคร อยากได้เลขธูปก่อนใครใครอยากได้3แชร์แล้วพิมพ์คำว่า3ตัวตรงมา แล้วนะคะ1ขอ3แชร์และพิมพ์คำว่า3ตัวตรงใครแชร์3แชร์แล้วพิมพ์คำว่า3ตัวตรงมานะคะขอให้รัฐบาลไทยงวดนี้คุณถูกหวย2ตัวบน2ตัวล่าง3ตัวตรงเจเจมอราหมอเกตใช่แล้วค่ะ1อยู่ที่ร้านหมอเกตนะคะ ใคร626คนดูเข้ามาแล้ว1ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ636คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอ3แชร์นะ1จะจุดธูปให้ขอ 1,000 คนดูนะ1เริ่มจุดธูปให้เลยนะคะบอกเลยว่าได้แนวทางเลขธูปก่อนใคร ได้แนวทางเลขธูปก่อนใคร3ตัวตรงนะคะอีก2วันหวยออกแล้วใครพร้อมรวยแล้วใครอยากได้โชคได้ลาภแล้วเข้ามาแล้วขอ3แชร์ใครแชร์แล้วพิมพ์3ตัวตรงมาใครแชร์แล้วพิมพ์3ตัวตรงมานะคะ756คนดูเข้ามาแล้วขอ3แชร์แล้วพิมพ์3ตัวตรงมาเดี๋ยว1จุดธูปให้1จุดให้ก่อนใครเพราะฉะนั้นได้ไปแล้วซื้อเลยอึบเอาไว้แล้วซื้อเลยนะคะรับประกันว่าเลขนี้ไม่มีอั้นแน่นอนรับประกันเลยว่าเลขนี้ไม่มีอั้นแน่นอนอยากได้เลขธูปก่อนใครเข้ามาแล้ว3แชร์แล้วพิมพ์3ตัวตรง เข้ามาแล้ว3แชร์แล้วพิมพ์3ตัวตรง อันนี้น่าจะก้าวเข้าสู่ปีที่3ได้นะคะ800 900คนดูนะคะใครเข้ามาแล้วเนาะเข้ามาแล้ว1ขอ3แชร์และพิมพ์คำว่า3ตัวตรง3แชร์และพิมพ์คำว่า3ตัวตรงมา1จะจุดธูปให้ก่อนใครเลย วันนี้1ขออนุญาต
โอ้แม่แล้วหนูจะเติมเส้นแล้วแม่จะไปจุดธูป
แล้วจุดธูปยังไงล่ะ
แม่เติมเส้นก่อนหนูไปจุดธูปก่อน
เดี๋ยวหนูซื้อไม่ทันแม่แป๊บนึงหนูตามไปด้วยก่อน
ทันสิ อ่ะได้ สวัสดีนะคะทุกคนใครที่
ตามมาด้วยก่อนเดี๋ยวซื้อไม่ทัน
อยากสักลายมือพิมพ์ CF 1,299 บาทแคปหน้าจอ 99 บาทใครที่จะสักลายมือ 1,299 บาท จะสักทั้งทีมาหาหมอเกตแล้วถือเงินมาแล้วบอกหมอเกตเลยค่ะหมอขาเอาเส้นไหนก็ได้ที่รวยเก็บเงินอยู่ปลดหนี้ปลดสินเฮงปัง พี่จุขาหนูจะจุดธูปแล้วเนี่ยพี่จุขาขอให้เลขในธูปนี้เฮงปังนะคะพี่จุก อย่าลืมติดออมสินเอาไว้ด้วยนะคะ จะบอกนะก่อนหนึ่งจะเป็นเจ้าแม่ให้เลขก่อนหนึ่งจะดังขนาดนี้หนึ่งเคยติดตามแนวทางหมอเกตโคตรปังบอกเลย 3,000 กว่าคนที่ดูไลฟ์สดอยู่เข้ามาแล้วกดติดตามเพจหมอเกตไว้ด้วยค่ะ หนึ่งปล่อยผ่านเลยนะเพราะหนึ่งจะบอกก่อนว่าที่อื่น 5,000 9,000 ปังไหมไม่รู้แต่ที่เนี่ยหนึ่งเอาตัวหนึ่งเองเนี่ยค่ะความเป็นแม่น้ำหนึ่งมาการันตีให้เลยว่าที่นี่ปังจริงๆนะคะอยากสักที่นี่ ราคา 1,299 บาทวันนี้วันเดียวใครรับพิมพ์ CF 1,299 บาท 3,900 คนดูแล้วพี่จุขาขอ 4,000 คนหน่อยค่ะพี่จุขาใครเข้ามาแล้วขอ 3 แชร์ค่ะให้ดูนะคะให้ดูบารมีพี่จุกด้วยในขณะที่ดูเลขธูปดูบารมีพี่จุกด้วยนะคะพี่จุกหล่อมากขอพรพี่จุกเลยพี่จุกจ๋าถ้าเกิดว่ารัฐบาลไทยงวดนี้เข้างวดนี้ปังงวดนี้หมาเลขธูปมีโชคมีลาภจากการถูกหวย จะกลับมาสักลายมือจะกลับมาบูชาของกับหมอเกรซสามารถขอพรกับพี่จุกได้เลยนะคะพี่จุกใจดีพี่จุกเมตตานะคะใครเข้ามาแล้วมาแต่หนึ่งก็ไม่ได้ฟังครูบาอาจารย์ก็อาจจะมีผิดพลาดไปเล็กน้อยนะคะแต่ก็บอกเลยว่าปังอยู่และปังมากด้วยนะคะถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ 80% นะคะเพราะฉะนั้น 4,300 คนดูใครที่อยากได้โปรสักลายมือเปิดดวงเศรษฐีนะคะเข้ามาแล้วพิมพ์ CF 1,299 บาทนะคะอ่ะใครเห็นเลขธูปเลขอะไรนะคะพิมพ์ขึ้นมาเลย 4,300 คนดูเข้ามาแล้วกดแชร์ถ้าถึง 5,000 คนดูนะคะเลขธูปนี้ขอให้ออกรัฐบาลไทยขอให้เลขธูปนี้ออกรัฐบาลไทยถึง 5,000 คนดูขอให้เลขนี้ออกรัฐบาลไทย 4,300 คนดู 4,300 คนดูพี่จุกกับหมอเกตเยอะๆนะคะ 4,800 คนดูแล้วค่ะเข้ามาแล้วนะคะฝากกดแชร์ด้วยค่ะ 5,000 คนเมื่อไหร่นะงวดนี้บอกเลยว่า50ต้องมานะคะ เอา 5,000 คนไงคะหมอเกตอ่ะพี่เกตคือพี่จุกจะบอกว่ามัน 5,000 คนเนี่ยมันจะมี50นะอ่ะ 4,900 คนดูแล้วอีก100 คนค่ะ 4,900 คนดูแล้วอีก100 คนนะคะ
05 ทำไมตื่นเต้นน่ะ
4,900 คนดู ขอโทษนะคะใครอยากได้โชคได้ลาภเข้ามาแล้วขอ 1แชร์เปิดดวงเลยค่ะ
แม่หนูตื่นเต้น หนูตื่นเต้นแม่
4,900 คนดูเข้ามาแล้วขอ1แชร์เปิดดวงเลยค่ะถึง 5,000 คนเมื่อไหร่บอกเลยว่าเลขในธูปนี้เตรียมตัวรับความปังได้เลยเตรียมตัวรับความปังได้เลยนะคะ
สวยด้วยนะ 05เนี่ย
สวยสวยมาก 5,000 คนดูแล้วค่ะ 5,000 คนดูแล้วอ่ะ 5,000 คนดูที่เข้ามาฝากกดติดตามนะคะเพจสักลายมือเศรษฐีหมอเกตไว้ด้วยนะคะพี่จุกมาให้โชคนะคะทุกคนค่ะพี่จุกมาให้โชคนะวันนี้นะคะหนูมาขอบารมีพี่จุกนะคะให้พี่จุกมอบโชคลาภให้กับคนที่เข้ามาดูไลฟ์สด 5,100 คนดูแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดติดตามฝากกดถูกใจเพจเอาไว้ด้วยนะคะหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งไม่เคยรีวิวที่ไหนเลยวันนี้หนึ่งรีวิวให้ฟังนะตรงนี้เลยว่าสักลายมือกับหมอเกรซไปแล้วหนึ่งสักไปเมื่อต้นปี 64นะคะหมอเกตบอกว่าปีนี้หนึ่งจะปังปังมากๆปังจริงๆปีนี้หนึ่งจะรวยรวยจริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้หนึ่งมาเติมความปังอีกรอบหนึ่งใครที่อยากสักลายมือกับหมอเกตนะคะใครอยากสักลายมือกับหมอเกตปกติแล้วเนี่ยราคาที่หนึ่งกับแม่แอนนาโดนเนี่ยเปิดดวงเนี่ยเราโดน
ห้า อุ้ย 05 แล้ว 5,000
5,000 หนึ่งโดน 1,900 นะคะแต่วันนี้หมอเกตให้ในราคา
สนิทกันก็เลยไม่ตอบ
1,299 บาทใครอยากได้โปรนี้นะคะพิมพ์ CF 1,299 บาทแล้วทักแชท ไปหาแอดมินไปจองเอาไว้ก่อนเลยเพราะขอรับแค่100คนแรกก่อนขอรับแค่100คนแรกก่อนเพอเผลอรัฐบาลไทยงวดนี้ปังเราอาจจะได้เจอกันที่นี่ก็ได้เพราะว่าหนึ่งต้องมาแก้บนพี่จุกที่นี่ไงใช่ไหมแม่อาจจะได้เจอหนึ่งกับแม่แอนนาที่นี่ก็ได้
จริงแม่ ใช่
5,000 กว่าแล้วนะคะ 5,300 คนดูแล้วเข้ามาแล้วกดแชร์ให้หนึ่งหน่อยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ 5,400 คนดูแล้วค่ะพี่จุขาพี่จุขา 5,400 คนดูแล้วค่ะพี่จุขาให้โชคลาภหน่อยนะคะพี่จุขาให้เลขในทูบนี้เฮงปังหมานหน่อยค่ะพี่จุขา
2 3 2
5,500 คนดูแล้วค่ะงวดนี้มี5แน่ๆใช่ไหมคะพี่จุขา งวดนี้มี5แน่ๆยังไงก็มี5ค่ะนะคะ5บน5ล่างเท่านั้นเองแต่ว่าหนึ่งชอบ5ที่ล่างแล้วกันนะคะ นะ งวดนี้มี5แน่ๆนะคะ 5,500 คนดูแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เห็นเลขอะไรพิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้เลยนะคะ 5,600 คนดูแล้วเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเพจสักลายมือเศรษฐีหมอเกตด้วยนะคะใครอยากได้โปรโมชั่นดีๆนะคะสักลายมือเปิดดวงนะคะพิมพ์นะคะ CF 1,299 บาท 1,299 บาทเลขตัวล่างนี่ถ้าเป็นตัวที่หนูคิดเอาไว้นี่หนูกรี๊ดเลยนะแม่
กรีดยัง
อะไรแม่ไหนไหนอะไรแม่
บอกไม่ได้บอกไม่ได้ต้องรอดูว่าใช่ไหม
แม่
แล้วกรีดดังๆนะ
ถ้าใช่นี่เตรียมกรี๊ดเลยค่ะ 5,700 คนดูแล้ว
หนูนะอ่ะหนูยังไม่ดูนะหนูชอบ7ชอบ9
อุ้ย
หนึ่งชอบ3
อ่ะโอเค
ตัวเดียวเลยชอบ
เรามารอดูกันนะฮะ
3ชอบ 3ชอบ8อะ วันนี้
แม่ 38หนู 79
พี่จุกจะให้ 6,000 คนแน่เลย 5,700 คนดูแล้ว
ตื่นเต้นมาก
5,700 คนดูแล้วนะคะใครเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์
เขาบอกเตรียมค่ะ ซื้อลอตเตอรี่นะทุกคนซื้อลอตเตอรี่ได้
สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ 5,800 คนดูแล้วค่ะ 5,800 คนดูแล้วหรือว่าจะเป็น058หัวกลมๆค่ะหัวกลมๆอ่ะหัวกลมๆ
วิกลมแล้วอะ ยังไงล่ะแม่ เป็น8ของแม่เป็น9ของหนูนะ
กลมตรงไหนวะ
เอาสิหมุนแล้วหมุนแล้วค่ะหมุนแล้ว
อ๋อเออมน
5,900 คนดูแล้วค่ะ
แม่
ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใครอยาก
ถ้าเป็น 8เป็น3นี่คือกราบเลยนะยอม
ถ้าเป็น
ใช่ไหม
พี่จุขา
อันนี้คือเชียร์มวยมากเลยอะ
พี่จุขา พี่จุขา
หนูชอบ 79แต่ 9แล้วล่ะ
6,000 คนมาหน่อยค่ะ 6,000 คนมาหน่อยค่ะเร็วๆค่ะเลขตัวสุดท้ายจะออกแล้วค่ะ 6,000 คนมาหน่อยนะคะเลขตัวคนดูเป็นขวัญตาหน่อยได้ไหมคะเพจสักลายมือเศรษฐีหมอเกตนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตาม 6,000 คนดูแล้วค่ะ นะคะ
อุ้ยแม่ แล้วเลขเนี้ย
อะไร เฮ้ย
แม่รู้ใช่ไหม
กรี๊ดเลยนะหม
คิดยังคิดยังคิดยัง
อคือเลขอะไรรู้ป่ะ
เดี๋ยวที่ เออ
หนูให้
จริงเหรอ
56
ตอนไหน
หนูให้ไปแล้ว 5659ถามได้
แม่ ให้ไปแล้ว ใช่
อ้าวไม่รู้
เรื่องจริงไม่ตอแหล
แล้วงงมากเรามาออกเลขได้ไงอ่ะ
พี่จุก พี่จุกขาถ้า
เลือกมาได้ไงอ่ะ
5659มานะคะพี่จุก
เอ้าตายแล้ว
น้ำแดง99ขวดจะวางเรียงตรงหน้าตรงนี้พวงมาลัย99พวงเลยค่ะพวงมาลัย99พวงติดแบงค์เดี๋ยวแถมสร้อยคอให้1เส้นเลยค่ะพี่จุกขาพี่จุกฟังอีน้ำหนึ่งไว้เลยนะคะ 6,200 คนดู
หกแน่นอนดูละ
6,200 คนดูแล้วนะคะ
056เนาะ 059
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องกลับหัวด้วยเนาะเพราะว่า
056 059
ต้องกลับหัวต้องกลับหัว พี่จุกจ๋า 6,300 คนดู
อุ้ยหกจริงด้วยแม่
6,300 คนดูอย่าเพิ่งออกไปไหนอย่าเพิ่งออกไปไหนขอพรพี่จุกก่อนเดี๋ยวหนึ่งมาแก้ให้ขอพรพี่จุกก่อนลำบากแค่ไหนมีหนี้มีสินอยากถูกหวยอยากมีโชคลาภ
อุ้ยแล้วเลขดังมาก
6,300 คนดูก่อนจะออกไปเข้ามาแล้วขอพรกับพี่จุกก่อนให้ถูกหวยให้เฮงให้ปังจะกลับมาสักลายมือกับหมอเกรซนะคะสักลายมือนะคะเป็นโปรเปิดดวงนะคะเป็นโปรเปิดดวงกับหมอเกรซโอ้โหพี่จุก พี่จุกจ๋าพี่จุกให้ตัวนี้งวดนี้พี่จุกดังแน่นอนค่ะใน TikTok ต้องมีนะคะ งวดนี้เลขหนูมาแน่ค่ะ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกปะกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง